AunPun Vlogs สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเล่นสนามตะเวน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะเกาะลอย วันนี้น้องอัณปัณจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะพาไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน พร้อมไหมคะน้องอัณปัณ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ว้าวมันใหญ่มากเลยค่ะ
ไปเล่นไหมคะ
เอาสิ
ไปสิ
กัน โอ้โห
นะคะอันปันอยู่ไหนเอ่ยมันใหญ่มากจริงๆ เครื่องเล่นอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ น่าสนุกที่สุดเลย น้องอัณปัณจะลงอันไหนคะ แม่จะได้รอถูกอัน ลงอันสีเหลืองไหมลูก
อันนี้
ลงอันนี้เหรอคะ โอเค งั้นหนูขึ้นไปแล้วลงมาหนึ่งทีนะคะ มาเลยค่ะ เร็ว
คนลงมาก่อนเลยลงมาก่อนเลยนะ ลงมาก่อนนะคะ
น้องมันลงไหวไหมคะ ตอนนี้
โอ้ย
ฝนก็เหมือนใกล้จะตกแล้วดูสิ เรารอน้องอัณปันมา น้องอัณปันมาแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ หวาดเสียวไหมคะ
ไม่
ไม่หวาดเสียวเลยเหรอ ไม่หวาดเสียวเลย เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ หรือว่าจะเปลี่ยนอันไหมคะ
เปลี่ยนอันค่ะ
เปลี่ยนอันเป็นอันไหนได้บ้างคะ
น่าจะ
สูงมากเลยค่ะ น้องอัณปันเก่งมากเลยขึ้นไปสูงมากๆเลย
แม่มองหนูที่กระจกนะ
ได้ค่ะ มองอยู่ที่กระจกค่ะ มาแล้วค่ะ
มือ
ตาดาม ลงมาเลย ไปดูอันอื่นไหมคะฝนใกล้จะตกแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นอันใหม่น่าเล่นที่สุดเลย ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นแบบจุดใหญ่มากเลยค่ะ น้องอัณปัณไปขึ้นสไลเดอร์ดีไหมคะ ไปขึ้นสไลเดอร์กันเถอะ นี่ ขึ้นตรงบันได
ไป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 
ขึ้นไปแล้วก็ โอ้โห ขึ้นอันสูงเลยเหรอคะ น้องอัณปัณของเราเลือกเล่นอันที่สูงที่สุดเลย
บังก็เวละ
โอ้โห
บังก็เวละ
โอ้โห เราจะลงตรงไหนเนี่ย แม่ว่าต้องเป็นอันนี้แน่ๆ
บังก็เวละ สนุกอ่ะ
ลงมาแล้ว ลงมาแล้วค่ะ
สนุกมากเลยแม่
บ๊ายบา ย
สนุกมาก
สนุกมาก แม่ลงมารอรับข้างล่างแล้วค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเรารอดูพี่ทามกันบ้างนะคะ พี่ทามกำลังขึ้น พี่ทามกำลังขึ้นอยู่นะตอนนี้ นี่เดี๋ยวดู อันปันรอดูพี่ทามนะลูกนะ อันปันเชียร์พี่ทามเลยค่ะ น้องปันไปเชียร์พี่ทามอยู่ที่ปากประตูเลยค่ะ อุ้ยขอโทษครับ มาแล้วค่ะ พี่ทามมาแล้วค่ะ
ไปไม่ต้องสอดรองเท้าดีกว่า
ฝนมันตก ค่ะ โอ้โห
ได้เบ๊
เล่นอีกรอบนึงเหรอคะ เราจะเล่นอีกรอบนึงเหรอคะ ค่ะ
แม่หนูจะไปตรงนู้นไปเอานับหนูด้วย
หนูจะไปตรงไหนนะคะ
จะไปตรง จะไปอันสีเขียว
สีเขียวใช่ไหม โอเคเลย
ไปบงก็เวีย บงบงบง
ลงมาแล้วค่ะ สีเขียวตาดา จ๊ะเอ๋ ดูซิมีอันไหนไปเล่นอันสีแดงๆกันไหมคะ ที่มันเป็นหมุนๆ เอาไหม ไหนดูซิมันเล่นยังไงนะ
เย่เย่เย่
เล่นยังไงเนี่ย
แม่หมุนให้หน่อย
แม่ต้องเป็นคนหมุนใช่ไหมคะน้องปันจับให้ดีนะคะ จะไปแล้วนะ
ไม่ต้องจับหรอก
1 2 3
โอ้
ได้เลย
ชอบมาก
เอาพ่อหลบแม่หน่อย ว้าว แม่วิ่งตามไม่ทันแม่วิ่งตามไม่ทันเลย ตอนแรกแม่คิดว่าจะวิ่งตามทันนะเนี่ย ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
จะ
ให้แรงที่สุด โยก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 โอ้โห
พี่อามไปไหนอ่ะ
อ้าวพี่ทำไปไหนล่ะคะ พี่ทำไปตรงไก่ค่ะ แม่ว่าฝนมันเริ่มตกแล้วนะคะน้องอันปัน
ทำไม หนูไม่อยากกลับ บงก็เวลา บงบงก็เวลา บงก็เวลา บงบง
ด่านนี้เป็นด่าน
ก็เวลา
ปีนเขาค่ะน้องปันปีนได้ไหมนะ น้องปันปีนได้ไหมคะ โอ้กำลังตั้งใจอย่างสุดๆโห โอ้โห ปีนได้ด้วย โอ้โหโอ้โห
ดูนี่ แม่แต่หนูน่าจะลงไม่ต้องมีหนู
แต่หนูน่าจะลงไม่ได้ลองดูหน่อยไหมคะ โอเคแม่ไปรับค่ะแม่ไปรับ อึ๊บ
กลัว
ปล่อยมือได้เลยค่ะอึ๊บ
กลัว
ไม่เป็นไรนะคะ ใส่รองเท้าไปด้วยลูก
เดี๋ยววันนี้น้องอันปันขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ชอบอันปัน บอกด้วยนะคะบ๊ายบาย